สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาดูเฟิร์น size big นะคะคุณผู้ชม ใหญ่มากๆค่ะคุณผู้ชม ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นส่วนของเหง้าเฟิร์นนะคะ ส่วนรากนะคะ แล้วก็เขาจะเกาะติดกับ ต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มน้ำมัน พรีมได้สั่ง ต้นเฟิร์น size big นี้มาจากภาคใต้นะคะ คุณผู้ชมก็จะส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ ส่งเป็นพัสดุภัณฑ์มาทางไปรษณีย์ค่ะ คุณผู้ชม ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ มาเป็น ฟอร์ม เต็มที่แล้วค่ะ ฟอร์มกอเต็มที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม วันนี้พรีมก็กะว่าจะ ปลูกไว้ในกระถางค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ชัดๆนะคะว่า จะกอใหญ่ขนาดไหน โอ้โห คุณผู้ชมมันกอใหญ่มาก ตอนแรกพิมพ์คิดว่าจะ ผูกเกาะติดกับต้นไม้เหมือนกอที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม แต่ปรากฏว่า มันกอใหญ่เกินไปนะคะ เอาขึ้นไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยว พิมพ์กะว่าเอาลงกระถางดีกว่านะคะ น่าจะง่ายกว่า <laughs> บนต้นไม้นี่ทำไงมันกอใหญ่ขนาดนี้เอาขึ้นไม่ไหวค่ะ คุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องตัด ใบที่โรยก่อนนะคะ ใบที่แก่เต็มที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม ตัดแต่ง ตัดออกค่ะ คุณผู้ชม แต่งฟอร์มกอให้เขา ดูสวยขึ้นนะคะ เฟิร์นต้นนี้ก็จะมีตำหนิ ทางธรรมชาติอยู่นะคะคุณผู้ชม ก็ เขาอยู่บนต้นไม้เนาะ เขาอยู่บนต้นไม้แล้วอยู่นานก็จะมี เว้าๆแหว่งๆแหละค่ะคุณผู้ชม <laughs> มีเว้าๆแหว่งๆค่ะ ใบโรยแล้วก็เยอะค่ะคุณผู้ชมต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะ ค่ะด้านหลังของใบเฟิร์นก็จะเป็น ลายๆนะคะ เป็นขีดๆเส้นๆนะคะ ที่เขาเรียกว่า เฟิร์นหลังลายนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนที่ผลิตสปอร์นะคะ สปอร์ที่ขยายพันธุ์นะคะ เขาจะขยายพันธุ์ ทางสปอร์ได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผ่าหัวค่ะ นำวัสดุปลูกลงในกระถางนะคะ อาจจะใช้ ชิ้นมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้ว3วันนะคะ คุณผู้ชม เอาลงในกระถางเลยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะพอได้ที่วางกระถางแล้ว พรีมก็จะนำต้นเฟิร์นลงในกระถางเลยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะเราจะมองเห็นช่องว่างนะคะ ช่องว่าง เราก็จะนำชิ้นมะพร้าวสับอุดลงไปนะคะ คุณผู้ชมไม่ให้มีช่องว่างนะคะ ค่ะ เอาอุดลงไปเลยค่ะ อุดลงไปให้มันไม่มีช่องว่างเลยค่ะ คุณผู้ชม พรีมจะใช้เฉพาะ ชิ้นมะพร้าวสับนะคะ ไม่ได้ผสมดินไม่ผสมอะไรเลยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะก็ปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ชอบ ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe ให้พรีมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้ทำคลิปต่อไปนะคะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้พรีมคง ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ